ภาษามวยบอกเสมอไหนเสมอกัน
หล่อสู้แต่ซุปเปอร์สตาร์เนี่ยมึงไอ้เหี้ย
บูบูสปอร์ต ผู้เล่นประกอบด้วยธนาวุฒิวิชาสวัสดิ์
มา
ผู้รักษาประตูหรือเจ้าโจ
ว่าแล้ว ไอ้ต้องต้องเอาประตูไอ้นี่มาเป็นประตูแน่
สุวะอ้นบุตรเบอร์สิบ ปิยพลปิยมัยคงเดชเบอร์ยี่สิบกอบกิจกอบสารกรเบอร์แปด ชัดชัยกอบสารกรเบอร์สี่ เอกชัยแทนสารเบอร์เก้าสิบเก้า หลังสันเมืองไทยส่งเบอร์สิบสี่
ประตูไอ้นี่มันเหนียวสุดแล้วเหี้ยนะ
พิพัฒน์ชัย จันประภาจันประภาพงศ์เบอร์สิบเจ็ด สุภเดชศรีกำเบอร์หก พงธรวิศรวงศ์ วิระวงศ์ชัยโรจน์เบอร์หนึ่งอำนาจตะวันเบอร์สิบเอ็ด
ทีมประตูไอ้นั่น สอน
อะไรนะ
ประตูไอ้บูมไปไหน
นัดอะไรเนี่ย
นัดนัดนัดชันเกมที่ดี
นัทชันเอี่ยมฤดี เบอร์ศูนย์
ทีมชื่ออะไร
ผู้จัดการทีมได้แก่ กอบกิจกับสาลิกรเป็นผู้เล่นผู้จัดการทีมด้วย กับการเอฟซีประกอบด้วยโดนเพชรเพลี ผู้รักษาประตูเบอร์สิบสองประธานจิตมาเบอร์เจ็ด พิพัฒน์พงศ์ สุรสิทธิ์สินเบอร์สี่พิพัฒน์หมู่มาก สุรสิทธิ์สินเบอร์สิบสี่พิพัฒน์หมู่มากเบอร์สี่ณัฐวุฒิชัยสุขเบอร์ห้ากฤษณพงษ์มาน้อยเบอร์สิบ สุทธิพงษ์โพพยัคฆ์เบอร์ยี่สิบสองวิรยุทธ์บุญอ้อมเบอร์สิบแปด นพนนท์ไม้หอมเบอร์สิบเก้า กิตติยพงษ์วังนาคเบอร์แปดภูผาภาคพันเบอร์เก้า
ขอบคุณคุณกิติศักดิ์บุญถนอมนะครับหรือว่าผู้จัดการทีมลานโพนะครับ แล้วก็ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนร้านค้าทุกร้านนะครับห้างหุ้นส่วนจำกัดมิตรพายออโต้พาวและยางยนต์สจกมลสินเมืองร้านมื้อกลางวันบจกดลวีจำกัด ดีดีรีสอร์ทดีดีน้ำดื่ม ไทยทอยค้าส่งครับเป็นผู้สร้างสนามแห่งนี้ด้วยนะครับเป๊ะเป้แหล่งบันเทิงของจังหวัดกำแพงเพชรพิเชษการช่างนครการเกษตรอู่ หอรพินเซอร์วิส โรงสีแซม สาม พี นะครับ เค พี เอส บ้านนะ ร้านจำหน่ายโทรศัพท์มือถือ แล้วก็กรุงไทยแอคซ่าคุณน้อยไทยรัฐผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐจากอำเภอบางกระต่ายโรงน้ำแข็งอยู่เหลียงเจริญนะโอบันดิดอส พีพีแม็กยางและก็ เอส พี จี อะไหล่ยนต์นะครับ ผู้ตัดสินฝั่งโน้นทรงพลไม้หอมฝั่งนี้ปรีชาเกียรติเจริญคุณนะครับผู้ดำเนินการจัดการแข่งขันครั้งนี้ก็ครูเอกครับกิตตินพงษ์มาน้อย และขอบคุณผู้จัดการทีมทุกทีมผู้เล่นทุกคนนะครับที่ส่งทีมเข้าร่วมแข่งขันในวันนี้นะครับ สีฟ้าขำขันเอฟซีครับรองแชมป์ครั้งที่แล้ว บูมบูมสปอร์ตนะครับ ร้านกอบกิจหม้อน้ำเป็นผู้สนับสนุนทีมนี้ครับ เกมเริ่มนะครับผู้ตัดสินส่งผลไปหาปาราบิดเริ่มเกมพิพัฒน์พงษ์ให้กิตติพงษ์มาน้อยครูเอกออกทางซ้าย อ่าขึ้นมาทางกิตติพงษ์มาน้อย ให้เข้ากลางไปณัฐวุฒิชัยสุขยังขึ้นหน้าไม่ได้เปลี่ยนกายออกไป มาที่กิตติพงษ์มาน้อยครับ ไปเล่นฟุตบอลระดับประเทศมาแล้วกิตติพงษ์มาน้อย ฟุตบอล Prime Minister ครับที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ รอบสี่ทีมสุดท้ายด้วย
รอบไปดีมซะเว้ย
ติดตามครั้งต่อไปนะครับ ว่าจะจัดเมื่อไหร่รายการประเภทไหนรูปแบบอะไร รุ่นอายุเท่าไหร่ ของขาเอฟซีกิตติพงษ์มาน้อยเปิดไปเตะ
โตเป็นประตูไงวะ โตเป็นประตูไงวะ
หน้าเสารถ ที่ได้ยึด ประธานจิตมาอดีตตัวผู้สอนจังหวัดกำแพงเพชรด้วยปัจจุบันน่าจะเล่นอยู่ ประธานจิตมา พิพัฒน์พงษ์คืนให้ประธานจิตมา ประธานเปิดไกลมาให้ณัฐวุฒิชัยสุขโอ้ไปได้ไหมลูกนี้ ไม่ได้ครับบอลออกไปก่อนครับ
ตัวฟุตซอลตัวแทนจังหวัดกำแพงเพชรด้วย
ครับ
เบอร์ห้ากับ เบอร์ห้ากับไอ้ทัพอะเบอร์เจ็ด ตัวฟุตซอลจังหวัดด้วย
สุพเนศศรีกล่อม ของหลังของบูมบูมสปอร์ต พิพัฒน์พงษ์สุรสิทธิ์สินนี่ฟุตบอลหน่วยงานระดับประเทศนะครับแม่พิพัฒน์พงษ์แต่พนายตก เป็นวัดจันทร์ประภาพงศ์ครับ บูมบูม ประธานจิตมา ประธานยังขึ้นบอลไม่ได้ครับพอขวามาให้พิพัฒน์พงษ์ ขอคืนไปทีนึง วัดเปลี่ยนออกมาทางซ้าย ยกหนีมาเร็วได้ครับไม่ผ่านกองหลังของฝั่งบูมบูมสปอร์ต ผู้รักษาประตูของทางฝั่งบูมบูม
ชื่ออะไรไม่รู้ ไม่ไม่รู้อ่ะ
ใช่ครับ โจโจ้ชื่อโจ้ข้างบนชื่อแรก
สราวุธแหมเกือบไปครับหมายเลขสิบสองผู้รักษาประตูครับ
โอ้ ทำไมไม่เอานี่เป็นตัว
ยิงด้วยซ้ายครับนะณัฐวุฒิชัยสุข
ฟุตซอลจังหวัด
แหมเขาเล่นทำไมเล่า
เบอร์ห้า
ครึ่งเวลาแรกปุ่มบูมสปอร์ตแม่หมายเลขสิบเอ็ดนี่อำนาจสวรส กว่าให้พิพัฒน์พงศ์สุรศิษฐ์สินออกกลางให้ ประธานจิตมา ประธานในฟุตซอลระดับภาคไปแล้วครับตรงนี้ภูผาภาคคัน โอ้ไม่ได้ครับโดนทำเข้าด้านหลังฟาวล์
แชมป์เล่นด้วยกันแต่
สุพเนศศรีกล่อม
คิดเอาว่าจะไปอยู่หรือหรือเปล่า
ศูนย์ต่อศูนย์ครับสีส้มบูมบูมสปอร์ตสีฟ้าขำขันเอฟซี ถือว่าเป็นทีมชั้นนำของกำแพงเพชรเหมือนกัน ฟุตบอลสิบเอ็ดคนนี่โอ้โห พิพัฒน์พงศ์สุรเสถียร พิพัฒน์พงศ์ เป็นสั้นมาให้ประธานจิตมาบางพลิกหนีมา จ่ายคืนหลังตั้งต้นมาที่กิตติพงศ์มาน้อย
ค่อยต่อบอลค่อยต่อบอล
สุพเนศศรีกล่อมขวาเข้าลงนี้เป็น ณัฐวุฒิชัยสุข ภูผาภาคคันทันไหมภูผายังไม่ได้ครับภูผาภาคคันโยกยิง เรียบร้อยเลยครับภูผาภาคคันหมายเลขเก้าทำประตูให้ขำขันเอฟซีขึ้นนำไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ หมายเลขเก้านี่เคยเล่นฟุตบอลรุ่นอายุไม่เกินสิบแปดปีระดับภาคได้เป็น แชมป์ภาคเหนือตอนล่างเลยครับนี่จากโรงเรียนกีฬาอบจ
จากชัยยังไม่ได้
ภูผาภาคคันหมายเลขเก้า ขึ้นนำแล้วครับ
ต้นระวังนะพี่ต้นระวัง
เอาไปได้ไหม ณัฐวุฒิชัยสุขออกมาทางซ้าย
ขยับขยับขยับ
ให้กับพิพัฒน์ชัยจันทร์ประภาพงษ์ใหม่
ให้ได้ให้
ยังไม่รู้จะเปิดให้ใครครับ ลังสรรค์เนียมไทยสงฆ์ หนึ่งศูนย์แล้วครับขอแป๊บเดียวนะบอลคู่นี้ทันกันตลอดครับ จักรชัยกอบสาธิกรภูผาโดนแซะด้วยนะครับ โดยหมายเลข ยี่สิบ ปิยกุลปิยมัยคงเดช ออกขวามาพิพัฒน์พงศ์ข้อเข้ากลางไว้ณัฐวุฒิชัยสุข ณัฐวุฒิจ่ายริมเส้นมา ให้กับ พิพัฒน์พงศ์สุรเสสินหาบอลวนหนีไปจ่ายไปทางพิ ประธานจิตมา ไม่เป็นไร เพื่อนกัน
มันเคยมันเคยต่อยกันไหม
เคยต่อยกันแล้ว ไอ้นี่ไม่เป็นมวยแล้วไอ้นี่เป็นมวย
ฟัง สัญญาณนกหวีดนะครับเจ้าของกำแพงกิตติพงษ์มาน้อยนะครับผู้ดำเนินการจัดการแข่งขันครั้งนี้ด้วย ยิงไกล
คนนครชุมพันแปดเลยทีนี้ คนนครชุมพันแปด
หนึ่งศูนย์ครับสีฟ้าขึ้นนำอยู่
อยู่ในเนี้ย
ผู้สาประตูสราวุธวิชาสวัสดิ์ จะเปิดลูกนี้ขึ้นมาสราวุธเปิดไกลมา ซึบฝั่งนี้รับไม่ได้ครับเจ้าอ้นเพชรเพรี กองกลางให้ประธานจิตมาครับขำขันเอฟซีล็อกหลบแตะหนีอีกทีให้พิพัฒน์พงศ์สุรเสสิน พิพัฒน์พงศ์ไหลที่ว่างให้ประธานดึงหนี ประธานจิตมา พิพัฒน์
เอ้ยเล่นไปตามเกมเล่นไปตามเกม เฮ้ยฟาวฟาวฟาว ให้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  ลื่นนะ แต่มันกลัวเอกกลัวเอก
หลังสันเนียนไทยสง
ทีมเอ้ยจ่ายบอลได้เกมจ่ายบอลจ่ายบอล
หลังสันยังได้บอลอยู่ครับ ออกมาให้อำนาจเสาลบ
บอลวิ่งหาบอลบอล
อำนาจออกซ้ายมาให้พิพัฒน์จันทร์ประภาพงศ์พิพัฒน์คอสข้ามออกทางขวาให้จักรชัยก่อนสถานการณ์จักรชัยยิงไหม จับไม่ทันจังหวะครับผู้สาประตูบล็อกไว้ได้ทันครับ ออกบอลเร็วมาทางริมเส้น ให้กับภูผามาที่ภูผาบ้างทันทีภูผายิงโอ้โหเฉียดเสาสองไปนิดเดียวเกือบได้ลุ้นอีกครั้งของขำขันเอฟซี
บอลทำไมไม่ยิงไอ้บอล
เกือบได้ลุ้นแล้วครับ ขำขันยังขึงต่อเนื่องครับจังหวะนี้ไหลขึ้นหลังมาให้กิตนพงษ์มาน้อยกิตนพงษ์ยกไป อ้าวสุพัฒน์ สุภเนศพักมาให้ผู้รักษาประตูครับสราวุธวิชาสวัสดิ์ ให้จักรชัยกอบสาธิกร
ขยับเลยขยับเลยเลยนะขยับบอลไปดิบอล
เสียกุล หลังสัน เนียนไทยสงพาบอลวนไป อ้าวไม่พลาด พิพัฒน์พงศ์สุรศิลป์ เข้าสไลด์บอลออกไปครับ หนึ่งศูนย์ครับสีฟ้าขำขันเอฟซีรองแชมป์ครั้งที่แล้วครับ พลิกไปได้ครับพิพัฒน์ชัยจันทร์ประภาพงศ์
เฮ้ย
บอลคู่ขี้สูสี เข้มข้น ประสบการณ์พอกันแล้วครับ ประธานจิตมา
เห็นให้เห็นให้เฮ้ยเห็นให้เฮ้ย
ประธานออกทางซ้าย
ทีมชอบล็อกเสื้อ
ไปได้ไหม ปิยกุล เข้าช้าเลยครับปีกุลปีไม่คงเดช ครึ่งเวลาแรกครับ ฟุตบอลเดอะวูฟยูไนเต็ดครับครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่แล้วก็ถือว่าเป็นนอกรอบไปที่ดูตามป้าย ฟรีคิก ของขำขันเอฟซี ต่อมือผู้รักษาประตูสราวุธวิชาสวัสดิ์
ไม่เข้าใจให้บอลไปไหน
ไปได้ไหมพาบอลไปเองครับแหมณัฐวุฒิชัยสุขเคลียร์ทิ้งออกมาได้ แต่ทุ่มครับหลังฝั่งที่ บูมบูมสปอร์ตให้หลังสารเนียนไทยสง
บอลหุบเข้ามาบอลหุบเข้ามา
หลังสารเปิดทางขวาให้ปีกุลปีไม้คงเดช ปีกุลออกขวาให้จักรชัยกอบสาธิกรจักรชัยลงยิงไกลครับเข้ามือสาประตูอ้นเพชรเพรี โอนออกขวามาให้พิพัฒน์พงษ์บนไปให้ประธานจ่ายขึ้นมา พิพัฒน์พงษ์ ประธาน ประธานไปทางซ้าย ยังไม่เห็นเบอร์ฝั่งโน้นครับ ออกกลางมาให้ณัฐวุฒิชัยสุขตัวฟุตซอลจังหวัดกำแพงเพชรณัฐวุฒิออกขวามาให้ประธานจิตมาตัวฟุตซอลจังหวัดเหมือนกัน ประธานลงยิงไกลโอ้โหนี่โอ้ยเข้าเกือบมุดใต้คานเลยครับ ยิงเข้าข้อเลยครับ ในช่วงครับพิพัฒน์พงศ์สุรสิทธิ์สินให้ประธานจิตมา ประธานพอเขากลางมาให้ณัฐวุฒิชัยสุขหลงยิงด้วยซ้ายครับโอ้โหเสียบเสาแตกหน้าเข้าไปเลยครับ ณัฐวุฒิชัยสุขวงฟุตซอลจังหวัดกำแพงเพชรด้วยครับหมายเลขห้า ยิงประตูให้กับทีมขำขันเอฟซีขึ้นนำเป็นสองประตูต่อศูนย์ครับงานหนักของบูมบูมสปอร์ตนะครับ บอลนี่ต้องส่งแข่งบ่อยๆเจอของแข็งบ่อยๆจะได้
เฮ้ยช่วยกันเฮ้ยช่วยกันไม่ต้องบ่นเฮ้ย
ประสบการณ์เยอะครับ นะครับ
บ่นน้ำหาอะไรวะ
ณัฐวุฒิชัยสุขณัฐวุฒิมาให้ประธานจิตมา
ไล่เลย
จักรชัยกอบสาธิกรปิยกุลดีมาให้ จักรชัยกอบสาธิกรคืนหลังมา ให้กับสลาวุธสลาวุธเปิดมาลูกมาถึงอำนาจสวรสบางพลิกได้ไหมอำนาจ
วิ่งมาเลยวิ่งมา
อำนาจตะบัดยิงมาติดกฤษณพงษ์มาน้อย ช่วงท้ายเกมครึ่งเวลาแรกครับบูมบูมสปอร์ต ปิยกุลปีใหม่ของเดชเอาให้หลังสันจับบอลพลาดไปนิดนึง เอาไปได้ไหม ณัฐวุฒิชัยสุข สกัดไปโดนผู้เล่นของทางฝั่งบูมบูมสปอร์ตออกไป สำคัญนักซีที่ทุ่มครับกฤษณพงษ์มาน้อยออกขวามา ให้พิพัฒน์พงษ์สุรสิทธิ์สิน พิพัฒน์พงษ์ ไหลขึ้นหลังไป ให้เจ้าอ้นเพชรเพรีเจ้าอ้นเข้ากลางให้พิพัฒน์พงษ์ พอกซ้ายไปให้กฤษณพงษ์มาน้อยกฤษณพงษ์ ให้ภูผาภาคทันภูผา แต่งบอลเข้าขวาออกมาให้กับณัฐวุฒิชัยสุขณัฐวุฒิไปทางแคบโดนพิพัฒน์ชัยจันทร์ต่อหาคงสกัดออกไปได้ครับ ทุ่มมา ประธานจิตมาประธานจ่ายคืนหลังยาวมาให้เจ้าอ้นเพชรเพรีผู้สาประตูครับ ต่อมาที่กฤษณพงษ์มาน้อยออกซ้ายไป คืนหลังมาตั้งต้นใหม่ที่กฤษณพงษ์มาน้อยข้อขวาให้พิพัฒน์พงษ์สุรสิทธิ์สิน เอาลูกนี้ เริ่ม ออกไปทางซ้าย ยังไม่เห็นเบอร์ฝั่งโน้นสักทีเลยผม ออกขวามาให้พิพัฒน์พงษ์บนไป ไม่ผ่านสุประเดชศรีกล่อมครับของบูมบูมสปอร์ต สุประเดชจ่ายทะลุออกมาสวยให้อำนาจเสารถอำนาจยิงโอ้โหบล็อกติดบล็อกกฤษณพงษ์มาน้อยครับ โอ้โห
ไอ้บอลหนึ่ง เบิ้ลเหรอ ประสบการณ์
ขยับไปขยับขยับไปเยอะขยับไปเยอะ
รังสรรค์เวียงไทยสงฆ์ อาปิยกุล ลักษณะปากงยัง แต่นั้นนักกีฬาเพื่อนกันนะส่วนใหญ่รู้จักกัน ผู้ตัดสินทรงพลไม้หอมก็ไปเตือน ว่าหนูต้องระวังปะทะลงยิงไกลครับ ข้ามคาน อย่างสองต่อศูนย์อยู่ครับสีฟ้านำขำขันเอฟซีรองแชมป์ครั้งที่แล้ว แชมป์ครั้งที่แล้วคือรุ่งกระจก รายการสนามนี้นะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เดี๋ยวเกมใหม่ครับขำขันเอฟซีกฤษณพงษ์มาน้อย ออกขวามาให้ประธานจิตมา
นี่คู่ต่อไปคู่สิบ
ไหนบอกผมจับฉลากบ่ายโมง
ก็มันยังไม่จบกับฟุกจะทำไงเอ้า
พี่ก็ เอาให้มันตั้งไว้ก่อนดีพี่เออพี่ก็
จับล้อจับล้อเนี่ยนะ ใครใครไม่เองต้องแข่งแล้ว
ไฟจัดไฟจัดมีปัญหาพี่ไฟจัดมีปัญหาผมอยู่
ออกเลยครับลูกนี้ ช่วงท้ายเกมครึ่งเวลาแรก
ผมผิดตั้งแต่คู่แรกนะคู่แรกมาช้าเลย
โอ้ยมาโอ้โหมาไวเลย
เกมขำขันที่กฤษณพงษ์มาน้อยครับ
โมงอ่ะ
ใครเด้อโอ้ดิวิชั่นด้วยอ่ะ พวกชุดอิสระ
ไอโดไง
พวกอะไร
อ๋อลูกนี้
พวกเกม
โดนมงออกด้านข้างไว้ครับ
ไอโดเล่นมาก่อน
โดนะโดเลยนะ
พิพัฒน์หมู่มากครับหมายเลขสี่ พิพัฒน์ทุ่มมากฤษณพงษ์
โดถ้าเกิด
เอากลางให้ประธานจิตมา
ไอโดรักตาย
ประธานพอเกาะมาให้ทางพิพัฒน์พงศ์สุรสิทธิ์จ่าลิ้มเส้นไปให้ภูผาภาคทัน ภูผาไหลขึ้นหลังให้พิพัฒน์พงศ์ พิพัฒน์พงศ์ ประธานจิตมาคืนหลังไป ให้กฤษณพงษ์มาน้อยครับ พิพัฒน์หมู่มาก พิพัฒน์ยกข้ามมาให้กับณัฐวุฒิชัยสุขทีมคืนหลังให้ประธานจิตมาประธานยิงไกลก้อยโอ้โหไม่ได้ครับ เกมใหม่ครับสราวุธวิชาสวัสดิ์มาให้กับกอบ จักรชัยกอบสาริกรครับอดีตกำแพงเพชรเอฟซีเงินจักรชัย จักรชัยยิงโอ้โห ซัดเต็มข้อเลยยิงสุดยอดปัดสุดเยี่ยมเลยครับตรงนี้ โอ้โหจักรชัยกอบสาริกรซัด เต็มๆนะครับประตูก็สุดยอดเหมือนกัน โอ้โห ครับและแล้วผู้ตัดสินจอมพลไม้หอมกระบวนโบเวลาการแข่งขัน ครึ่งเวลาแรกของคู่นี้ปรากฏว่าขำขันเอฟซีเสื้อสีฟ้าครับ นำบูมบูมสปอร์ตสีส้มอยู่สองประตูต่อศูนย์จากหมายเลขห้าณัฐวุฒิชัยสุขและหมายเลขเก้า ภูผาภาคทันเดี๋ยวพักสักครู่มาชมครึ่งเวลาหลังกันต่อนะครับ
ทำไมพูด
การแข่งขันครั้งนี้ก็อย่างที่ประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะต้องขอบคุณ ผู้จัดการทีมทุกทีม นักกีฬาทุกคน และก็ผู้ให้การสนับสนุนด้วยครับ คู่ต่อไปเตรียมตัวเลยนะครับ คู่ต่อไปก็จะเป็น เอาตอท่าฉนวนกับขำขัน เอฟ ซี บี รองแชมป์ภาคมานะครับอบตท่าฉนวนฟุตบอลสิบเอ็ดคน Prime Minister ครับ
โอเคโอเค